สวัสดีครับบ๊อบสายแข็งนะครับจากบ้านสายแข็ง ได้มีโอกาสมาร่วมงานของ Fox Camper ครั้งนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องสถานที่ก่อนเนี่ย ชอบนะชอบมากๆด้วยเพราะเป็นเรื่องของ ธรรมชาติจริงๆเพียวๆดิบๆเลย แต่มีห้องน้ำบริการ แล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องเตรียมมาเองส่วนกลางก็มีบ้างนะครับ แล้วก็ธรรมชาติสุดๆจริงๆก็คือ ล้อมรอบด้วยภูเขา อากาศดีทั้งวันทั้งคืน ลมโชย แล้วก็ยังไงอะครับก็คือ ที่สำคัญสุดเลยที่สำหรับบ้านผมเนี่ยก็คือมันมีที่ ให้สำหรับไอ้สองตัวเนี้ย ได้วิ่งเล่นเนาะ จุดประสงค์ของผมเลยว่าถ้าต้องแคมป์ไปแคมป์ที่ไหนเนี่ย ถ้ามีน้องหมาให้เข้าได้ผมจะไปที่นั่นเท่านั้นเองเลยครับเพราะบ้านเราไปกันแบบ ทั้งลูกคนลูกหมาไปด้วยกันที่นี่สำหรับส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบมันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของบ้านผมเนาะ เด็กๆลูกคน <laughs> ได้ relax ทำอาหารกินกันเองลูกหมาก็ได้มีที่วิ่งเล่นอันนี้โจทย์ที่นี่ตอบโจทย์บ้านผมจริงๆ นะครับ แล้วก็ส่วนงานเมื่อคืนปาร์ตี้เล็กๆคือเล็กจริงๆเล็กจนแบบรู้สึกว่ามันก็เป็นกันเองดีนะ เป็นกันเองดีแล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นครั้งแรก แล้วก็ทำกันได้แบบนี้มันรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองจริงๆ สิ่งที่ผมรู้สึกคุ้มค่าสุดนะ จ่ายเงิน150 บาทเนี่ยได้กุ้งเผาอ่ะได้ปลาเผาแล้วนะข้าวหมูย่างอันเนี้ยโคตรคุ้มอ่ะ สำหรับการจัดงานถ้ามีอีกเดี๋ยวบอกเลยครับมาอย่างไงมาแน่ๆคือมันคุ้มค่าจริงๆทั้งได้อาหารขนาดนี้แล้วก็ได้รวมที่พักให้เสร็จสรรพ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันรวมหมดแล้ว150 บาทอ่ะ ต่อคนเนาะผมได้มีที่กางเต็นท์มีกุ้งเผาอย่างที่บอกครับมีกุ้งเผาปลาเผาข้าวหมูย่างส้มตำก็มีคือแบบว่าตำกินเองได้เลย ใครชอบรสชาติไหนจัดได้เต็มที่นะครับ ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีงานแบบนี้อีกอ่ะผมคงคิดว่า ก็มาอีกแน่ๆไม่ว่าจะจัดที่นี่หรือจัดที่ไหนเนาะถ้าสไตล์การของ Fox Camper เนี่ยดูแลกันเองแบบนี้นะครับแล้วก็รู้สึกว่า เขาเข้าใจในเรื่องบริบทของคนแคมปิ้งจริงๆนะครับอ่ะจัดอีกก็มาอีกครับ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของไร่แฮปปี้วัลเลย์เขาใหญ่เนี่ยผมก็ถ้าเป็นส่วนตัวอย่างที่บอกตอนแรกนะครับก็คือค่อนข้าง happy นะมันมี หลายฝั่งเขาเรียกว่าอะไรมีหลายเนิน มันไม่ใช่ลานกว้างซะทีเดียว มันมีเดินบนเขา อารมณ์มันเหมือนสันเขาอะครับ เราแคมปิ้งบนสันเขาได้เลยอย่างนั้นน่ะ ถ้าหลับตานึกภาพมาปุ๊บเนี่ย มันใกล้เคียงกับทางภาคเหนือเราเลยนะ คือผมก็เคยไปทางภาคเหนือมาหลายที่อ่ะ ที่เนี่ยค่อนข้างรอบตัวเรามันล้อมด้วยภูเขา ค่อนข้างที่จะ ไม่ต่างกัน แล้วก็อากาศก็ไม่ต่างกัน แล้วก็ความสนุกอีกอย่างนึงคือลุ้นกับลมครับ ลุ้นกับลมคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องค่อนข้างเตรียมตัวพอสมควร นะครับ ในการ ปักเต็นท์เราเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยที่ทำให้เราจะนอนได้สบายขึ้นไม่ต้องกังวล นะครับแนะนำครับ ถ้ามีโอกาสจะหาว่าอวยก็อวยเถอะ ถ้ามันดีก็อวยครับ ถ้ามันไม่ดีผมไม่อวยหรอกนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไพบูลย์พันธ์ศรีวรพงศ์นะครับ เป็นข้าราชการบำนาญ ตอนนี้ก็ เที่ยวอย่างเดียว หาที่เที่ยวพักผ่อน แล้วก็มาเจอสถานที่ตรงนี้ของ Fox Camper เขา ไม่คิดว่าเขาจะมีสถานที่ที่ดี อากาศดีมาก แล้วก็บรรยากาศ ดี มันน่ามากางพักผ่อนนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่ เป็นกันเองแล้วก็ มานอนแล้วก็มีความสุข ทุกอย่างนี่มันดี ผมว่าเพื่อนๆที่เป็น ชาวแคมเปอร์ที่เป็นเต็นท์หลังคา มีโอกาสได้มานอน นะครับ ได้มากางเต็นท์ที่นี่สักครั้งก็
ลองมาดู
ดูดีนะลองมาดูนะครับ อากาศที่นี่ดีมาก ผมคิดว่ามันน่าจะอากาศเย็น
มาแล้วอยากมาอีก อืม
ทั้งปีนะครับ คงไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ใช่ มาแล้วก็อยากมาอีกแหละ
คิดว่าวันหน้าคง ได้แวะเวียนมาอีกครับ
อืม
เพราะอยู่ไม่ไกลจากบ้านพอดี ผมก็อยู่แถวลพบุรีแถวเขื่อนป่าสัก
อืม
มาก็ไม่ไกลนะครับ ก็ สถานที่โอเคมาก น่ามาพักผ่อน
ใช่
ในวันหยุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่คุณลุงเขาพูดนั่นแหละ มันที่นี่มันโอเคอยู่ มาแล้วก็อยากมาอีกแหละ ดูแล้ว อยู่มันแล้วมันอบอุ่นอ่ะเหมือนอยู่บ้านอยู่อะไรดูแล้ววิวทิวทัศน์อะไรก็สวยงามอะไรค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ชื่อคุณหนุ่มนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแม่หวานค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
หนูคำแตงค่ะ
น้องหมูเล็กค่ะ
แล้วมาเที่ยวเป็นไงบ้างครับลูก
ดีค่ะ
บรรยากาศดีไหมครับ แล้วเต็นท์เมื่อคืนนอนเป็นยังไงบ้างลูก
สบายไหมคะ
สบายไหมลูก
สบาย
อ๋อแล้วปุยรับเปิดปิดง่ายไหมลูก ชอบไหมครับ อ๋อเราชอบเดินทางกันใช่ไหมครับ อ๋อแล้วได้ MaxX อันนี้มาใช้ง่ายใช้งานง่ายไหมครับ บรรยากาศดีไหมตรงนี้ลูก อ๋อ แล้วต่อไปจะมาเที่ยวที่นี่อีกไหมครับ
ค่ะ
ก็ ผมนะครับตั้ม Rooftop Tent Camper นะครับก็วันนี้ได้ มาร่วมงานของ Fox Camper Store นะครับก็คือเมื่อวานนี้ก็มีงาน meeting นะครับกลุ่มลูกค้าแล้วก็วันนี้ เราก็ได้มีกิจกรรมตั้งแต่กันเมื่อวานนะครับแล้วก็เมื่อคืนก็นอนกางเต็นท์กันที่นี่ครับก็จะมีพวกเพื่อนๆนะครับที่ชอบ rooftop tent ชอบใช้ชีวิตแบบกลางแจ้งนะครับก็ได้มาใช้สัมผัส ธรรมชาติอากาศค่อนข้างจะดีครับที่นี่เมื่อคืนก็ 12 องศา 13 องศานะครับในช่วงกลางคืนนะครับเช้านี้ก็มีลมพัดโชยๆเย็นๆนะครับเชิญเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับขอบคุณมากครับผม
สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็เป็นเกียรตินะครับที่ได้ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็มาที่ไร่แฮปปี้วัลเลย์ตรงนี้นะครับ จริงๆวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ครบรอบ1 ปีที่ผมได้เข้ามาแบบเรียก มาบุกเบิกมาทำตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ จริงๆจุดประสงค์จริงๆเนี่ยของเราเนี่ย ก่อนที่จะมีไร่นี้นะครับ ก็เป็นคนที่ ชอบเรื่องกิจกรรมกลางแจ้ง กางเต็นท์อยู่แล้ว ก็เลย เปิดร้านชื่อว่า Fox Camper Store ขึ้นมานะครับ ก็จะขายเต็นท์หลังคาแบรนด์ MaxX นะครับ แล้วก็ เราก็แบบคิดว่าเรามีที่ตรงนี้อยู่ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็อยากจะทำให้มันเป็นมีประโยชน์เกิดขึ้น ก็เลยมาทำเล็กๆน้อยๆครับ ก็มาปรับที่แบบอะไร แล้วก็ อยากจะทำให้ไปเป็นแนวธรรมชาติ นะครับ ไม่ปรุงแต่งเยอะ แล้ว ก็จริงๆส่วนของเราเนี่ย คือไอเดียคือ เหมือนแบบเราอยากจะกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น จริงๆที่เห็นกล้วยเยอะๆนะครับ จริงๆมันมีหลายอย่าง มีทั้งต้นอะโวคาโด มีทุเรียน มีขนุน มีมะละกอ มีฝรั่ง มีน้อยหน่า มีหลายๆอย่างเลย แต่ว่าเราอาจจะต้องเรื่องของการปรับดิน เลยอาจจะต้องมีการลงเรื่องของตัวทั้งกล้วย กล้วยก็จะมีทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กล้วยหักมุกอะไรเงี้ย อยากกินอะไรคือแบบไอเดียคืออยากทานอะไรก็ ใส่เข้ามานะครับ อยู่ในไร่นี้ กะว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิด มันโตขึ้นเนี่ย ลูกค้าหรือว่าใครที่เข้ามาเที่ยวเนี่ย อยากจะ เห็นแล้ว เอ๊ะ มีมะละกออยู่นะ มีทุเรียนอยู่ มีอะไรมันสุกพอดีเนี่ย ผมก็แบบว่า สามารถที่จะเด็ดเอาไปรับประทานได้เลย อันนี้คือจุดประสงค์ คืออยากจะแชร์เรื่องของการแบบทำการเกษตร แล้วก็ใครอยากจะมากางเต็นท์เอาธรรมชาติเงียบๆนะครับ อยู่ในกลางเขาเรียก ในกลางเขาอย่างเงี้ย ก็สามารถมากางเต็นท์ที่นี่ได้เลย ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ปาอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจับ ฉลากรางวัลเลย
อ๋อครับ ใช่ครับ รางวัลเลย
เดี๋ยวเริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยนะคะ รางวัลนี้จะเป็นของใครนะคะ
พี่บุษกรครับ
อยู่ไหมคะพี่บุษกร
อ๋อมาแล้วครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราด้วยค่ะท่านแรกเลยนะคะ
ได้รางวัลใหญ่เลยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ พี่ไพบูลย์ครับ พี่แบงค์ครับ เพื่อนพี่นุ พี่ขวัญครับ เพื่อนพี่นุ คุณพิษณุครับ พี่สิบครับ พี่สิบ พี่เคครับเพื่อนพี่หนู ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ให้โอกาสเข้ามาร่วมงานของ Fox Camper Store วันนี้นะครับผมแล้วก็มาเรื่องของงานเปิดไร่ Happy Valley ครั้งแรกด้วยนะครับเดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจที่อยากจะเข้ามาพักหรือว่ามาเที่ยวนะครับที่ไร่ Happy Valley ก็สามารถมาได้ทุกวันตอนนี้เราเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับเพียงเสียคนละ150 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ กลุ่มที่เป็น rooftop เต็นท์เป็น car camp นะครับอันนี้เราจะมีที่จอดสำหรับ กลุ่ม car camp ให้หรือว่าจะเป็นเต็นท์พื้นเต็นท์อะไรนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาพักที่ในไร่ Happy Valley ของเราได้นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดจะติดต่อนะครับเรื่องของ สอบถาม ทางไร่ก็สามารถติดต่อได้ทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ